ร้านบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จะใส่อะไรบ้าง คงแยกเป็นประเภทเลยนะคะ
ไม่ต้องกดอะไรอีกแล้วเหรอ อ๋อได้แล้ว
ออนเซ็นมาแล้วอ่ะ
อือหือ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะพาดาก้ามาร้านบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ครับ
ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ว้าว
น่าจะในเอเชียด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะก็จะให้พ่อหลุยกับดาก้าเนี่ยลองเลือกมาคนละหนึ่งอย่าง
ใช่ใช่
แล้วก็ลองหยิบนู่นผสมนี่ แล้วเดี๋ยวรอดูว่าของใครน่าทานกว่ากัน
เขาบอกว่ามีมีมาม่าครับหลายร้อยซองเลย
ใช
หลายยี่ห้อหลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะ
่ ใช่
โอ้ดูสิเนี่ย นี่ร้านอยู่ตรงนั้นนะบอกไป
ใช่ค่ะ
ไปกันเลยครับ
ไป
ไป
สวัสดีครับ
พ่อหลุยบอกว่าน่าสนใจดีนะคะ เดี๋ยวลองไปดูซิโอ้ นี่ขนมที่ดาก้าชอบทานกับพ่อหลุยชอบทานเนี่ย มีไอติมด้วย นี่เขามีธงแยกเป็นประเภทเลยนะคะว่าเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจากประเทศไหนอันนี้ก็เกาหลี
เดี๋ยวจะให้ดักก้าลองเกาหลีพ่อหลุยลองไทยก็ได้ครับ
โอเค
ดีไหม
เออนี่
ครับ
จะ
แล้วก็มีของจีน เนี่ยนี่ธงประเทศอะไรคะพ่อหลุย
I don't know I don't know Gotta cut it out.
นี่ฝั่งนี้ก็เป็นญี่ปุ่นนะคะ นี่เป็นมุมเครื่องเคียงนะคะ ตั้งแต่ผัก ไข่ พวกไส้กรอก กิมจิ เบคอน ของทะเลก็มีนะคะ
อันนี้ไงชีสชีสดักก้าเขาอยากได้ชีส
อ่า
อ๋องั้นผมขอ ทำชีสนะครับ
ครับผม
อืมแล้วเดี๋ยวดักก้าลองใส่ไส้กรอกไส้กรอกได้นะ
Yeah.
ค่ะ
แล้วพอหลุยกินอะไรอ่ะที่ของกลตนะเกาหลีใต้มาพอหลุยไม่ชอบเผ็ด
สุยจำได้ไหมเราเคยทานอันนี้กันตอนอยู่ฮังการี
เคยเคย
เรารีวิวกันเนาะ
ใช่แบบเผ็ดน้อยพ่อหลุยจะเอาอันนี้แบบเผ็ดน้อย ดีไหมแม่โบ
ได้เลยค่ะ พ่อหลุยกำลังจะเลือกเครื่องเคียงนะคะ
ใช่เขาบอกให้ใส่ถุงมือก่อนนะ
อ่า ใส่ถุงมือ
เดี๋ยวดาก้าเรื่องของดาก้าเลย
บรรยากาศคล้ายๆแบบ ตอนอยู่ต่างประเทศเนาะ
เดี๋ยว
เขาจัดร้านอารมณ์แบบนั้น อ๋อพ่อหลุยใส่ผักนะคะ
ใส่ผักเต้าหู้
ลูกชิ้น เต้าหู้เหรอ
เดี๋ยวไม่เอาไม่เอาเอาเต้าหู้อันนี้ดีกว่า
ไม่เอา
เต้าหู้อันนี้ดีกว่าแล้วก็ใส่ ผักอันนี้นิดนึงแล้วก็ไข่เออ ได้ อืมเนี่ยสามอย่างเนี้ยน่าจะได้ละ นะดาก้าหยิบอะไรครับ
โอ้โห ของหวานมาก่อนเลยนะคะ
ครับ
อ่ะนะคะเลือกเครื่องเคียงครับว่าจะใส่อะไรบ้าง
โอ้อะไรอ่ะ
โอ้ย
corn โอเค
ถ้วยนี่ใบละสิบบาทใช่ไหมคะ
ใช
แล้วก็วันนี้มีฟรีโปรโมชั่นไส้กรอกนะที่โชว์หน่อยค่ะ
่ นี่คือโมชั่นไส้กรอก
นี่เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าซื้อมาม่านะคะ
แยกนะคะบินแยก
โอเคครับผม
ซื้อกึ่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบวกไข่ฟรีไส้กรอก
ว้าวไม่น่าเชื่อเลยทั้งหมดเก้าสิบบาทไม่แพงเลยครับ
เนาะไม่แพงใช้ได้อยู่
เดี๋ยวเอาของไปวางไว้ที่ station
ถ้วยนี่ปกติคิดเงินไหมคะ
คิดตังค่ะสิบบาท
อ๋อสิบบาทของพ่อหลุยเมื่อกี้เก้าสิบบาทใช่ไหมคะ
เรียบร้อย
ขอบคุณครับผม
ของดาก้าไม่ได้แถมไส้กรอกเพราะไม่ได้หยิบไข่มาเนาะ
ใช่ค่ะร้อยสี่สิบเจ็ดบาทค่ะ
เพราะว่าดาก้ามีเครื่องดื่มด้วยไง
อ๋อดาก้ามีเครื่องดื่มด้วยก็เลยเป็นร้อยสี่สิบเจ็ดหลังจากที่เราเลือกบะหมี่เลือกเครื่องเคียงเสร็จ แล้วเนี่ย
Over here. Yeah แล้วก็มีขยะ
เราจะต้องมาตัดตรงนี้นะคะนี่ก่อนจะไปใส่น้ำร้อน
โอเคว้าว
ขอบคุณค่ะ ตั้งตรงนี้ลูก
อืม นี่พ่อหลุยจะเอาเนื้อสัตว์กับผักมาต้มด้วยกันก่อนเนี่ยจะเอามาต้ม
ดาก้าตัดของดาก้าบ้างครับ
ครับ
โอเคหลังจากที่เตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วก็มาต้มใช่ไหมคะ
เดี๋ยวต้องเรียกพนักงานนะที่อยากจะใส่แยกกันสองอันนะครับผม
สแกนบาร์โค้ด
อ่าแล้วก็วาง
แล้วก็อีกใบหนึ่งทำเหมือนกัน
อย่างนี้นะเออแล้วก็วางสตาร์ท สตาร์ทโอ้ ไม่ต้องกดอะไรอีกแล้วเหรอ
เราเพิ่มเวลาได้
นี่เขากำลังต้มอยู่เหรอคะ
ครับเราต้มอยู่
นี่เนี่ยเหรอ
อันนี้คือเตาไฟฟ้านะคะ
นี่ตรงนี้จะมีบาร์โค้ดอยู่นะคะอ่ะสแกนบาร์โค้ด แล้วก็วางได้เลยลูกโอเคแล้วเดี๋ยว น้ำก็จะไหลออกมาใช่ไหมต้องกดสตาร์ทก่อนเนาะ
สตาร์ท
แต่น้ำมันก็เป็น
ร้อนแล้วนะ
ของพ่อหลุยนะคะ
อืมมีทั้งซุปและมีทั้งไอ้นี่เลยโอ้โห
อืม วัสดุนี่เขาทำมาจากอะไรอ่ะ
ฟอยครับผม
อ๋อ
พอได้น้ำพอได้แล้ว
โอ้เขาเป็นไข่ออนเซ็นมาแล้วอ่ะเนาะของดาก้าเดือดยังครับ ยังรอแป๊บหนึ่งนะครับของพ่อหลุยแบบ
ใช่เลย โอ้โหแต่งบอกนี่
อ๋อ
เต้าหู้ข้าวเหนียวมีเต้าหู้อือหือ
ไส้กรอก
โอ้โหสุดยอด
มันได้ความสนุกด้วยแหละใช่ไหม
สุดยอดสุดยอดโอ้โห นี่
ของดาก้าเป็นไงบ้างครับลูก
อืม
เริ่มเดือดยัง
เริ่มแล้วครับ
นี่ของดาก้านะครับ
อ๋อ
ตอนเอาลงนี่ระวังนิดนึงเนาะ
โอ้โหบอก
โอ้โหของพ่อหลุยดูดีมากเป็นไงครับดาก้า เดือดแล้วใช่ไหมลูก
สุดยอดสุดยอด
ดาก้าดูดีนะเดี๋ยวดาก้าต้องเอาพวกเนื้อเนื้อขึ้นมาวางข้างบนมันจะได้ดูดีเหมือนของพ่อลูก
ครับโอ้ยโอ้ my god
รีบส่งตุ๊ก
ได้มาแล้วนะคะของพ่อหลุยกับดาก้าดูของดาก้าก่อนของดาก้าดูหน้าตาดีอะเป็นชีสเนาะ
Yes.
ดูดีใช่ไหมครับหอมไหม
หอมหอมมากเลยครับ
หอมมากหอมชีสใช่ไหมลูก
Yeah.
ดาก้าใส่เครื่องเคียงน้อยกว่าพ่อเนาะแต่ว่าก็ยังดูดีอยู่นะครับพ่อหลุยนะคะโหเครื่องแบบอัดแน่นมากอ่ะไหนดาก้าชิมสิลูก
เนี่ย
เส้นเป็นไงเส้นนุ่มไหม
อือหือ
แข็งนิดนึงอยู่นะครับ
ยังแข็งนิดนึงเครื่องเครื่องเคียงอ่ะ
ครับ
ปูอาด
โออาร์ ร้อนมากเลยนะครับ อือหือ ใช้ได้อยู่ครับ
เรามีทั้งซุปผัก อันนี้มาดูซุปผักใกล้ๆเลยโบอือหือ
เครื่องแน่นมาก
ดูดี
ของพ่อหลุยราคาเก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท อร่อยครับไม่เผ็ดด้วย
เผ็ดไหมไม่เผ็ด ของพ่อหลุยนี่เป็นมาม่าของนี่เป็นบะหมี่ของประเทศอะไรนะ
เกาหลีครับ
เกาหลีทั้งคู่เนาะใช้ได้ใช่ไหม ใครชอบของพ่อหลุยหรือของดาก้ามากกว่ากันนะคอมเมนต์มาบอกเนาะของพ่อหลุยก็จะสไตล์เผ็ดนิดๆของดาก้าจะสไตล์แบบชีสนะคะพ่อหลุยก็จะเน้นเครื่องแน่นดาก้าเน้นเส้นแล้วคนเยอะนะเขาก็คงอยากจะมาลองว่า ถ้ามาทำมาม่าทานที่ร้านมันจะเป็นยังไงเนาะ ทานเสร็จดาก้าก็มาที่ตู้ฝึกทักษะ นี่เขาเขียนตู้ฝึกทักษะ
ครับ
สิบบาทนะคะให้แค่สิบบาทนะลูก
ครับ
อ๋อ โอ้ มีคนอร่อยมีคนอร่อยมาก
อร่อยมากเกือบหมดนะโบ <laughs> เมื่อกี้ดักแก้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเขาเขียนที่ตู้ว่าตู้อะไรรู้ไหมตู้ฝึกทักษะ
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย